ครับ สวัสดีครับ วันนี้ธงชัยแทรคเตอร์ เปิดตู้นะครับ เปิดตู้สินค้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เปิดตู้ กสินค้าก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะ มีเจ้าของนะครับ พ่นปุ๋ยพ่นลมมีเจ้าของแล้ว รถพรวนมีเจ้าของแล้วปั๊มเหลือ ปั๊มแรงดัน3ตัว ที่ยังไม่มีเจ้าของ เครื่องยนต์สูบเดียว7แรง8แรง รถพรวนดิน เครื่องตัดหญ้า มือสองนะครับ รถไถส่วนใหญ่เป็นรถไถครับรถไถ ใหญ่เป็นรถไถ ก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยม รถพ่นยา ประมาณนี้ ตอนนี้สินค้ายังอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับอีก2วันจะเข้ากรุงเทพ มาจากญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ครับถอดมาเพื่อใส่ตู้อันนี้สายดับเพลิงเก่านะครับสายดับเพลิงเก่า สายดับเพลิงเก่า เครื่องยนต์ เครื่องย่อย รถเกี่ยวข้าวนะครับฟอร์ด ประมาณนี้นะครับเวลาสินค้าเข้ามาแล้วก็ อันนี้เป็นเครื่องสับย่อยนะครับย่อย กิ่งไม้นะครับย่อยกิ่งไม้มีอยู่3ตัว นะฮะ สายดับเพลิงมี2นิ้วครึ่งมีนิ้วครึ่งนะครับ หัวดับเพลิงหัวดับเพลิง หัวฉีดแรงดันนะดับเพลิงนะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจสอบถามได้นะครับ 0622495297 0622495297 นะครับ สินค้าจะมาลงที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม แล้วเสร็จแล้วก็เข้ากรุงเทพ สนใจนะครับสอบถามได้ 0622495297